เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่เกม Arm Wrestle Simulator <laughs> สังเกต win ของผม หกจุดห้า ทอทหารนะฮะ เราเล่น หกจุดห้า เอ็น เยอะกว่ารอบที่แล้วนะครับ ประมาณเกือบ หก เท่า ห้าจุดห้า เท่าประมาณนั้นนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเรามาเปิดกันที่ หนึ่ง เอ็น นั่นเองนะฮะ รอบนี้มา หก เอ็น เลย เมื่อวานนะครับ วันเสาร์เขามีอัปเดตมานิดๆหน่อยๆนะครับ จากที่ผมสังเกตก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการเขาเรียกอะไร เป็นการสู้นะครับ เป็นเขาเรียกเป็นประวัติการสู้คะแนนสะสมอะไรประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือบอสตรงนี้ฮะ เขาจะบอกว่าเราสู้อะไรไปเท่าไหร่นะครับ สู้ไปเท่าไหร่ ฆ่าไปกี่คน แล้วก็ได้วินมาเท่าไหร่นะฮะ นี่คือที่ผมทำทั้งหมดนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่พอผมไล่เก็บไล่สู้บอสกับคนทุกคนเลยนะครับ สรุปว่าก็ไม่เห็นได้อะไร ก็เลยเปลี่ยนใจนะฮะ <laughs> ไป ไปสู้กับบอสคนสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ สู้ไป เจ็ดพันหนึ่งร้อย ครั้ง และได้มา อันนี้คือหลังอัปเดตนะ ผมสู้หลังอัปเดตนะฮะ ก็จำได้แค่นี้แหละ แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่ อันนี้คือสิ่งที่โอเคมากๆสำหรับผมเลยก็คือ Teleporting นี่ <laughs> Teleport เข้ามาแล้วนะฮะ เอาเลยละกัน อ่า Teleport ตรงไหนเอ่ย นี่นะจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่เราสามารถไปวอยได้ ว้าว เป็นไงล่ะ อันนี้คือสิ่งที่รอคอยมานานมากๆ เก็บบินก่อน <laughs> มา วันนี้เราจะมาเปิดหาเจ้า เขาเรียกอะไรนะ beacon นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันอีกรอบนะฮะ โดยใช้ win อยู่ที่ หกจุดห้า win N N win หกจุดห้า N win นะครับ เหมือนเดิมเราจะใส่ทีม Lucky นะฮะ ทีม Lucky เอาเข้ามา Luck เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ potion ก็คือ boost นะครับ boost Lucky สัก ห้า ขวด สองชั่วโมงครึ่ง สามชั่วโมงไปเลยแล้วกัน หก ขวด ทั้งหมด สาม ชั่วโมงนะครับ ขวดละ สาม ชั่วโมง เรามาดูกันว่าผมจะใช้เวลาเปิดนานแค่ไหนกันเชียวเรียว เออ <laughs> รอบที่แล้วเปิด หนึ่ง เอ็น ประมาณเกือบ สาม ชั่วโมง รอบนี้ก็น่าจะนานอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่า สาม ชั่วโมงนี้จะหมดหรือเปล่านะครับ มา ไม่เอาดีกว่า ผมบูทไปสักประมาณ หก ชั่วโมงแล้วกันนะฮะ เอ๊ะ อะไรอะ ลัก บูทไปทั้งหมด หก ชั่วโมงก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเปิดหมดหรือเปล่า <laughs> มา เรามาเริ่มเปิดกันเลยนะครับ เปิดทีละแปดตัว จัดไป ออโต้ไปเลย <laughs> ท่านผู้ชมเห็นตัวข้างหลังไหมฮะ ใช่ครับมันคือตัวเก่า <laughs> ผมไม่ได้นะครับ ไม่ได้เพิ่มเลยแม้แต่ตัวเดียว เปิดมาค่อนข้างที่จะนานนะครับ แต่ไม่ได้นานขนาดนั้นจริงๆก็แค่คืนเดียวนะฮะ แต่ประเด็นคือมีธุระขั้นกลางนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปมาหนึ่งวัน โอเค ตอนนี้นะฮะก็คลิปก็มีแค่นี้ครับ ใช่คลิปมีแค่นี้สั้นไหม สั้นเนาะ <laughs> คลิป เอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ดูแค่นี้ก่อน ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วจริงๆ อย่าลืม subscribe ด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย มันมีแค่นี้มันไม่มีอะไรทำอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปอัดเกมอื่นดีกว่านะครับ แต่วันนี้คลิปนี้ขอลงไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอโทษด้วยนะครับมาสั้นกระจุรุดนะฮะ เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรใหม่อัปเดตนะครับ ก็ได้แค่เปิดไข่เนาะ ใครจะมานั่งดูผมเปิดไข่ หกเจ็ด ชั่วโมงก็เป็นไปไม่ได้นะครับ อ่ะ ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังกันด้วยนะฮะ ถึงจะเป็นเวลาสั้นๆนะครับ แต่ก็ขอบคุณมากๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย